สวัสดีค่ะ ดิฉันขอเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่งกรมบัญชีกลางมินิมาราธอน สองพันยี่สิบสี่ ในธีม CGD Money Run ค่ะ ซึ่งในปีนี้เราจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ กระทรวงสาธารณสุข จังหวัดนนทบุรีค่ะ
งานวิ่งวันนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องการออกกำลังกายเท่านั้นนะคะ แต่ก็ยังถือเป็นโอกาสให้เราได้มาพบปะมาสนุกกับเพื่อนๆ และก็คนในครอบครัวค่ะ ด้วยการวิ่งเพื่อสุขภาพมาวิ่งกับกรมบัญชีกลางนะคะ
ไม่ว่าคุณจะเป็นนักวิ่งมือใหม่ นักวิ่งสายคอนเทนต์ หรือนักวิ่งมืออาชีพ เราก็อยากชวนคุณทุกคนมาร่วมวิ่งในงานนี้ด้วยกัน โดยเรามีระยะทางวิ่ง สอง ระยะ คือระยะ ห้า กิโลเมตร และ สิบ กิโลเมตร เรียนเชิญนะครับ
สมัครได้ง่ายๆที่กรมบัญชีกลาง และตามลิงก์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ สามารถติดตามกิจกรรมเกี่ยวกับการเดินวิ่งได้ที่ Facebook Page เดินวิ่งกรมบัญชีกลาง มาด้วยกันเยอะๆนะคะ
มาวิ่ง
ด้วยกันนะคะ ซี จี ดี Money Run